อย่าเพิ่งดิ ไม่พอ
เราจะไปไหนกัน
ไปเชียงใหม่ค่ะ
ฮะ
กำลังจอง Grab
เหรอ เราเรา plan กันจะไปเชียงใหม่กันตอนไหนอะ
เอ่อเมื่อเราเราครึ่งชั่วโมงที่เราได้
นี่คือของของเรา เราจะนั่งรถไฟไปเดี๋ยวไปสถานีก่อนเนาะ
ใช่เดี๋ยวเรา
ไม่รู้ว่ามีตั๋วหรือเปล่าอาจจะ เรียกแกร็บกลับบ้านอีกรอบ
ไม่ดี
แต่ไม่เป็นไรถ้าไม่มีตั๋วเราไป
ไปไหนต่อ
อีสานหรือไปใต้ก็ได้ไม่เป็นไร
โอเค ได้มีเสื้อแล้วพร้อมไปทุกที่
โอเค
go
พร้อมแล้วค่ะ แล้วเรียบร้อย เรารอดูเนาะว่าจะมีตั๋วไหม มา อยู่ดีๆแท็กซี่ก็ปล่อยเราลง ไปค่ะ
มาเลยไป
เราเดินข้ามสะพาน อยู่ดีๆก็โดนเท ฮะ
ใคร
แท็กซี่ไง
เออ
แก๊ปเท
แกร็บเลยแกร็บบอก
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ อยู่ดีๆแก๊ปกูก็เทกูเห็นเห็นเลย
แกร็บบอกว่ารถติดมาก
คิดราคาเต็มด้วยใช่ไหมน่ะ
ไม่เป็นไร
ซื้อตั๋วไม่รู้มีหรือเปล่า
ไป
สวัสดีค่ะ มีตั๋ว
นี่ค่ะ
ไปเชียงใหม่ได้ตั๋วแล้ว
เย่
<laughs> พี่กำลังคีตั๋วให้อยู่
ได้ชั้นสอง
ค่ะไปได้ชั้นสอง
ขากลับไปกับชั้นหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไปนอนดู
บางเขน เขาบอกว่าระวังรถไฟ
เราหาโรงแรมกันหรือยังคะ
เนี่ย กำลังหา ได้ตั๋วรถไฟแล้วไหนตั๋วมาโชว์
<laughs> โชว์อาโชว์
เราได้ตั๋วรถไฟแล้วต่อไปเป็นการหาโรงแรมนะคะ
ค่ะ
รถเช่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีละ
<laughs>
step
โอเค
เปล่าเปล่า หารถไฟคือสถานีรถไฟควรจะมีพัดลมแล้วก็ควรจะพัฒนากว่านี้แบบ หรือมีห้องแอร์อะไรก็ได้อ่ะอันนี้คือแบบ ยี่สิบปีที่แล้วอะบรรยากาศอะ <laughs> ดูสิ สุดๆไปเลยลูกพี่ ขณะนี้เวลาหกโมงสี่สิบสี่
ตรงเวลามากค่ะ
มาแล้วรถไฟของเรา มาอย่างเงียบเลยใช่ไหมป้าโป้
เงียบมากจริง
ถอยออกมา มืดมาก เงียบมากและมืดมากด้วย มาแล้วจ้ะแม่ คันที่สองนี่คันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ สี่ปะ
คันเท่าไหร่ละ ห้าเหรอ
อ๋อ เนี่ยห้า
คันที่ห้า
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะคันที่แปดค่ะ
เหมือนมีคนโทรมา
เรากำลังจะไปเชียงใหม่กัน
จองล่างอย่างเดียว
นี่คันที่เจ็ดแล้ว คันที่แปดค่ะคันนี้เหรอคะ ตรึง เราเรียกอะไรนะจ๊ะลืม
สี่สิบหกไม่เยอะไม่มีคน
เดี๋ยวก็เยอะไปขึ้นที่อื่น
แค่เขาไม่รู้หน่อย
นี่เตียงเราสิบสี่
นี่ของเราอ่ะ
ใช่ สิบหก อ้าวอยู่ด้วยกันเลยกับคุณป้า
ว่า
อ้าวรถไฟออกแล้วไม่รู้ตัวเลย ป้าปูไม่เคยไปเชียงใหม่
ครั้งแรกครั้งแรก
นี่คือครั้งแรกของป้าปู นั่งได้นั่งตู้อะไรนะอุตราวิถี ใช่นี่มีปลั๊กด้วย เสียบปลั๊กไว้ชาร์จอุ้ยพี่อะสว่างมาก นี่ไง บรรยากาศ โชคดีนะเราได้เตียงล่างทั้งคู่
ใช่
นี่เขามีนี่บอกด้วย อันนี้เบรกฉุกเฉิน จ๊ะเอ๋ มีพี่ตำรวจด้วย นี่ห้องน้ำบนเครื่องบินเลยอ่ะ ดึงเพื่อปิด ผลักเพื่อเปิด นี่ห้องน้ำชาย นี่ห้องน้ำหญิง ห้องหรูเหมือนบนเครื่องบินเลย เงาอ่ะ
โอ้
ตรงนั้นก็
ของกิน <laughs> ของกิน
คนพบคนหิวสองพันยี่สิบสองพันยี่สิบ
หิว หิวข้าว
เนื่องจากว่าอะไรนะ
เนื่องจากว่าพี่เต้เข้าใจว่ามีตู้เสบียงเอาไว้ขายของกินแต่เขาบอกว่ามันไม่มี
จริงๆมันมีเว้ยแต่ว่ามันโควิด
แต่มันไม่มีแล้ว
ไอ้เราก็กะจะมากินบนตู้เสบียงหิวข้าวปรากฏว่า รถไฟบอกว่าไม่มีเพราะว่าเป็นโควิดไม่ขายอาหารชิบหายแล้ว กินกล้วยมาลูกเดียว
โอเคเจอกัน
กับน้ำลูบท้องแล้วกัน
เจ็ดโมง
ถึงเจ็ดโมงจะเป็นลมคืนนี้กูคงหลับอ่ะ <laughs> ไปก่อน พี่เขาบอกว่ารถไฟก็แจกน้ำให้แล้วไงหนึ่งขวด โชคดีมากเมื่อกี้ไหวตัวทัน
ดีนะที่ซื้อ ที่ซื้อมาคนละขวดใหญ่
คนละขวด
กินน้ำกันไป
เออ ลูบท้องกันไปนะจ๊ะ นี่มีพี่
ตัวข้าง
เตียงถัดไป ใจดี นี่ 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 เรามีแล้วหลังจากที่เราโทรไปโวยวาย การรถไฟหนึ่งหกเก้าศูนย์ ที่คนขายตั๋วไม่ยอมบอกเราว่าบนรถไฟไม่มีรถเสบียงแล้ว เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาเลยไงตื่นเช้ามากินกล้วยมาหนึ่งลูก อยู่ไม่ได้แน่นอน พี่เขานอกจากจะให้ นอกจากจะให้อันนี้แล้ว พี่เขาให้ข้าวด้วยค่ะ
ฮัลโหล
ข้าว ไข่พะโล้ไข่พะโล้ เราไม่อดตายแล้วเนาะเราอยู่ได้แล้วต้องกราบพี่เตียงถัดไปมากเลย
ใช่
อ๋อ
อร่อยมากเลย เป็นพะโล้ที่อร่อยที่สุดแล้วตอนนี้ ขอบคุณไข่พะโล้
ใช่ไหมขอบคุณพี่เตียงถัดไปมาก ที่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเดี๋ยว
นะไปโดยสารนะครับ
ขอบัตรโดยสารเร็วค่ะบัตรโดยสาร
อยู่ไหนวะ สองใบ
ไป
นี่มาตรวจบัตร
ไปไหน
ไปเชียงใหม่ค่ะ
เชิญครับ ผมบางเขตเชียงใหม่
ค่ะ พี่ลงนครสวรรค์เหมือนพี่คนอื่นปะคะ หรือว่าลงเชียงใหม่
คนเชียงใหม่
อ๋อพี่ลงเชียงใหม่
สี่สิบหกบางเขนเชียงใหม่
อ๋อขอบคุณค่ะ
ยังคงฟินกับข้าวต้มมัด นางฟินมากหลังจากกินไข่พะโล้ไปแล้ว
หน้าด้านเนาะด้านได้ไออด
นาง นางปลื้มมาก
ด้านได้ไออดอ่ะเข้าใจปะ
ปล่อยนางกินต่อไป
ว่าไงคะ
กำลังรอปูเตียงค่ะ
อิ่มแล้วใช่ไหมล่ะ
อิ่มแล้ว
เขานอน
นี่คือเตียง ที่ปูแล้วเป็นแบบนี้ พี่ใจดีปูเตียงให้ มีม่านด้วย เห็นไหมคะ อืม นั่นคือ อืม
รวดเร็วมาก
ใช่อ๋อมีตัวน็อต มีเบาะรองอีกชั้นด้วย ไหน
มีผ้าปู
โอ้ พี่เขาปูเตียงอย่างตึงเหมือนทหารเลย ใช่ นี่ก็ต้องเป็นทหารอีกแล้วนะเนี่ย อืม นั่นลง เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
กระเป๋าสอดไว้ด้านล่างด้วยนะครับ
ได้ขอบคุณค่ะ นี่ ผ้าห่มยังสติลชินใส่หัวอยู่เหมือนเดิม
เอาไปค่ะ
เสร็จแล้วไว้ไว้นี่ละค่ะ
ใส่ไว้ข้างล่าง ไม่บน
นี่นั่งอย่างนี้ เขามาปูเตียงให้เรายังมืด โต๊ะ อืม โอเค Morning นี่ ตอนนี้อยู่ลำพูนละ ก่อนจะถึงลำพูนเขาประกาศว่า จะเก็บเตียง เช้า แล้วเขาประกาศปลุกเราก่อนถึงสถานีลำพูนได้ ชั่วโมงนึงเห็นจะได้เนาะ
ตอนนี้หกโมงเลย
เออ ให้เราให้เขาเก็บเตียงเนี่ย เก็บเสร็จหมดละ เลยถึงเชียงใหม่เจ็ดโมงสิบห้าตามตารางเวลา แล้วฉันต้องมานั่งฉันอยากนอน <laughs> อยากกินเบรกฟาสต์บนเครื่องบินเลยอะ ฉันทำโทษ นี่มัน ห้องน้ำคนพิการอะตอนเช้าก็ยังสะอาดอยู่เลยเนาะ เนี่ยเป็นทางขึ้นทางลงอ่ะ ตู้คนพิการ ตามเนี้ยแหละค่ะ มา มาปะปู
น้ำไม่ปรุง
อืม ได้พี่
น่ารัก
อื ม ใช่ น่ารักฟุดฟุด ปะปู First time in เชียงใหม่
Your belongings before leaving the train.
มาถึงแล้ว เชียงใหม่ เจ้าไม้ขีดไฟอ้าวหายไปแล้ว
หมดแล้ว
ทันตะวันเมื่อกี้ไม่ทันตะวัน
<laughs> คือว่าการไปเรื่อยๆดีกว่า
แม่กำลังจะร้องเพลงหน่อย
เออ
เออแอบรักดอกทานตะวันรถไฟจะไปเชียงใหม่ไปเลย พร้อมยังจ๊ะ อืม ถึงแล้ว
สถานีเชียงใหม่ขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่เก้าจากกรุงเทพได้จอดเทียบปลายทางสถานีเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
เชียงใหม่ ขอบคุณนะคะ นี่ เฮ้ ขบวนเก้า
สถานีเชียงใหม่ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป
ไหน เฮ้นี่เวลาได้อยู่
การรถไฟจะได้มีโอกาสบริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ปะเรา มุ่งหน้าต่อ
สองข้างเพื่อสแกน คิว อาร์ Code ก่อนเข้าสู่อาคารสถานีด้วยค่ะ
เชียงใหม่แล้วนะ ปะ มาส่งมารับแล้วถึงแล้ว
กำลังรอคนมารับ
ไม่ต้องอาบน้ำออกมาเลย อะไรนะ
บรรยากาศ
ใช่ใช่ใช่ วันนี้เราให้น้องเรามารับ ตรงนี้เราจะเช่ารถเองเพราะมันเพิ่งตื่น
รอต่อไป <laughs> มารับแล้ว
มาแล้ว พี่แฟง ของเรา